แม่น้องเทน ทั้งอันนี้ก่อน
สบายดีพี่น้อง ค่ำมาแล้วก็พ้นสิมาอีกแล้วพี่น้องจ้า
ทั้งพักก่อน
ขึ้นตะหน้าหน้าอีหลากอีเลือแก่กระดูกขึ้นมาพี่น้องเอ้ยจนสิตาย จะแม่นอีตวนเฮ็ดเส้นหน้าตัวเองบ่ค่อยได้ดำปานใด ไปดำหน้าจีตวนซุปหน่อไม้ไว้แบ่งลงจังหันนำได้เฮ้ย อย่าพอมาอย่าพอมา
แบ่งโลดแบ่งมาโลดแบ่งคืออะไรโลด
ฝนฟ้าอากาศ วันนี้บักไก่น้อยก็หากะเมื่อพี่น้องเอ้ย บักไก่น้อยมาอยู่นำยายมังกับแม่มัน
แบ่งจังหันจังกิน
เขากับพี่น้องยายมังก็ได้
จังสิกิน
โอ้ เสือน้อยนะเสือน้อยซ้ายเดียวนะ ดึงขึ้นแน่ บ่เปิดสายพัดลมบ่บ่เปิดสายลายยุงบ่ หนาวแห้งบ่
เกิดก็ได้
นอนทานี่ตั้งแต่เมื่อวานในคลิปพี่น้องเอ้ย บ่ลุกเลยข้าวก็บ่กินเลย
กินบ่ได้ เจ็บแหน่เจ็บแห้ง
ผู้นอนเป็นหมู่ก็นอนอหลีเนาะหล่าเอ้ยลุกนะก็ลุก อู้ลุกสบายดีปะลุงแน่
แคทจะได้มันจะเป็นง่อยอยู่ตุ้ย
จนก็เป็นง่อยนอนลีลอนอนเป็นหมู่แม่ใหญ่นะ ให้เอาแม่ใหญ่ก็ให้เอาอหลีลอนี่ มื้ออื่นจักเจตุนจะได้คนงานเท่าใดแล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องจ้าแม่น้องเทนแก่คนงานไป3คนเนาะ ส่วนเฮาลงดำยังหน้า3หายหน้าพอกแทนนะ แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
ให้ก็ให้โอเวอร์
ให้ก็ให้โอเวอร์ยังว่าพี่น้องเอ้ย
เวอร์วังอลังการ เว้ย
ปู้จังมาด่าไผเด้ป่านกันแต่หน้านี่เด้
ตั้งแต่ดำพอมีเดียวลูกน้อยสิให้นะพ่อแห้ง
โอ้ย
เมียพอเที่ยวกันหน้าตะลุก
<laughs> เอ้ยลูกบ่ายก็ยิกให้ลูกหายเด้
ว่ากันจะเที่ยวกันแต่ข้างหน้าบาทนี่
เนี่ยลูกบ่ายก็ยิกให้ลูกหายเด้อคะแนนนี่
หางหน้ากันหน้าบ่ได้มีหกมีห้อยดอกเบิด
หาห่มนะพี่น้องเอ้ยสิย่างไปก็ไกล
เบิดอันนั้นมีคนเที่ยวคนเดียว
แน่งสู่แล้วบ่เข้า
เอออันเรื่องห่มนะ
เบิดมือเท้าค่ำ ยายมังเอ้ย
มีคนเที่ยวอยู่คนเดียว
มื้อน่ะหาปลาอยู่แม่
เออ
ฮะ
ได้ช่วยกันให้มันแล้ว
อ้าวเปิดหน้าโบเสียอีกเลยเฮ้ย
สิ่งเขียวก็ให้มันแล้วช่วยกัน
ก็ได้คนร้ายแน่ก็แล้วเนาะตรวจกันมื้ออื่น
ย่างไปเองบ่อาบน้ำนะ
ไปก็ข้านไปเดี๋ยวอีแคทเอามา
คานไป คานไปละย่างมาบ่
แคทเอาอย่างมา
เจ็บอยู่บ่ซะตอนย่างน่ะ
ข้านนะมันก็เจ็บหั่นแหละเนาะ
เฮ้ย แป๊บนึงมันก็หลักมันกูอีก
โอ้ยเศร้าเด้อมามันโหดโหดน่ะแล่นใส่แล่นใส่สิไปให้กูหลักพระบุรพาเขาอีละอีอันนี้
บัวละผ้าไทย
มันพาอีถอน
โอ้ยเฮาแม่เชิญ
โอ้ยอย่าว่าดังนะมันสิได้ยิน
มันเบิ่งคลิปแล้วแพ่เนาะเฮ้ยหลักมันยังบอกเขาอยู่ในคลิปอยู่
เฮาแม่บักเชิญก็สิอึดบ่
ปาดพี่น้องถึงพระถึงพระ
งามมันโลได้แม่นี่นะ
ปลานิลไสข่อยซื้อกับเจ้าหั่นเด้ ปลานิลน้อยของพ่อเฒ่า ปลานิลใหญ่น่ะข่อยซื้อมาแต่ปากซ่องพุ้นเด้ สองโต หำเอ้ย หำ อาบน้ำอีกแล้ว <coughs> อีแต่อีแม่ฮ้างลูกหกก็ได้ 100 มัด แม่เฒ่านอนก็ได้ 100 หั้นแหละ แม่ใหญ่มีนะพี่น้อง สุข่อยก็สามคนก็ได้ 90 ปลายมัด ก็ลงไปดำ โอ้ย กล้ามีแต่หญ้า ลกผะลื่นยืนเลือก มากับแต่มั่งคือเก่า FC ก็ว่า เออ มีแต่จ่ม จักเฮาจ่มอิหยังพี่น้อง คันเฮาบ่เว้าพี่น้องแล้วสิฮู้จักเนาะ สบายดีเด้อทุกคน เฮาก็จ่ม เฮาก็เว้าตามภาษาเฮานั่นแหละ ว่าอย่าจ่มหลาย ว่าจ่มอิหยังพี่น้อง คันบ่เว้าพี่น้องได้สิฮู้เนาะ โอ้ย คันเด้ สิลุกไปไสน่ะ ลุกกินยา อีหล่า มาหันยาให้แม่ใหญ่หน่อยลูก อิหยัง ลูกละเมิดหนา โอ้ย คือลูกแฮงแท้ซั่นน่ะเบาะ บ่เล มื้ออื่นเขาก็สิลกอีกเนาะ ผู้ลกผู้ดำ ปุงเขียวให้มันแล้ว โอ้ย คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน นาก็ได้ เฮ็ดยากที่สุดคือเฮ็ดนานี่แหละพี่น้องเอ้ย จะมาปีมาพัน เกือกขี้ตมหมุ่นออกลอกแต่ละมื้อ แอวก็ลากกระดูกขึ้น ไปหันยาให้แม่ใหญ่ แม่ใหญ่หันยาบ่ได้นะ หันมาดู มันบ่ได้แม่นหมุนนะแม่ ดึงขึ้นให้อีหล่าเฮ็ด <coughs> ดึงขึ้นลูก บ่ม่มกูหังก็เอามาซะ เอามาพี่ มันหันบ่ได้ยังวะ กูบอกให้ถิ่มยังบ่ถิ่ม อีดำก็ได้ แขวก็สิหักซะแล้ว
นั่นแหละ ยังเกาะ
โอ้ย หันน้ำให้แม่ใหญ่
หันแล้ว หันแล้ว ฮะ
เขาบ่กินน้ำแต่ยาลง อย่าเอาถิ่มเด้อแม่ อันนั้นมันน่ะ สั่งมาอีกสองขวดพี่น้องจ้า หากะกินมื้อเช้านี่กับมื้อนี้บ่แม่ ฮอดทันอยู่ดอกคือ ของยาฮอดเฮาจั่งสิโอนเงินไปให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย โอนเป็นเงินบาทเนาะ เพราะว่าเฮามีบัญชีไทยพี่น้องจ้า เปิดไพ่ตารางให้เร็ว พอที่แท็กกำลังซอย พอมึง นึ่งลูกชิ้นให้แน่ เอาใส่หวดนะ ลูกชิ้นสุกจั่งสิลงไปทอดปลา เร็วๆ เร็วๆ
หนักหน่วงขนาดเลยมาอีกแรง
อู้ยพี่น้อง เบิ่งแน่ เบิ่งซอยกันแน่ โอ้พี่น้อง
อัน เฮ้ยลูกไผ่อีเมชอนว่าถ้าเนื้อก็จะไปเก็บกิโล
มื้อเช้านี้
เออ
<coughs> หวดทางหลังนี่ในเฮิงหัวนั่น หวดซะก่อนเด้อ หวดซะก่อนจั่งเสิร์ฟลูกชิ้นใส่ ก่อนจั่งสิลงไปทอด
เขาจะเก็บกิโลมันว่ามื้อนี้
ลงไปทอดปลา ยาพ่อก็มาอยู่แล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย สิลงจังหันจังเพล
จะเป็นวัดลานแล้ว
เก่าน่ะลงให้สร้าง น้ำหม้อหนึ่งมีอยู่บ่นั่นน่ะ เจ๊ตวงจ้างคู่6 บาทพี่น้อง ลูกกะเขาได้ผู้ละ300 บาทเนาะ อีแม่ฮ้างลูกหกกับยายมี
ร้อย
มื้ออื่นจักสิได้อีกัน
ร้อย
กระเทยไปหรือบ่ เคยแหล่กับญาติไป
มาเก็บลงมาอันนี้ พันหมากดอกไผ่
โอ้ย นอนเบิ่งลูกกินข้าว ลูบท้องลอยๆ กะบาปเด้ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์ได้ตอบบ่ท่วงบ่ทัน ขอโทษขออภัยหลายๆ กินข้าวแลงกับซุปหน่อไม้พี่น้อง แล้วก็ทอด ปลานิลหนึ่งตัวเนาะ แม่หนาวคือบ่ใส่เสื้อซะแม่ ใส่บ่ ใส่บ่เสื้อ กินกิน มากางมุ้งให้แม่ใหญ่อีหลานะ ทอดก้างปลานิล
วิญญาณนะ
แล้วก็สาวซุยมาได้หน่อไม้ไล่มาพี่น้อง ได้หน่อไม้เมื่อยมาสองถุง ขอบคุณคุณพี่คนสวยทางฝั่งไทยเนาะ กับยานางพี่น้องจ๋า
เนาะ
โอ้โห เอาขึ้นมาพะโตกลูก มันได้มาแล้วซะ เอื้อยใจดีมาให้ไผก็ให้โลด ซั่นสาวซุยก็ได้เอากลับมาสองถุงพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิแกงให้เจ๊ดำต้มแล้วมื้ออื่นสิแกงพี่น้องเอ้ย
หาลูก
ขอไปสายบาดนี่สิแตกอยู่นี่ เพิ่นยังสิขอไปอยู่
แล้วตู้เย็นมันจะแตก
<laughs> เพิ่นอิ่มข้าว <laughs> สิแกงไปให้คนงานกินมื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะ กับซุปหน่อไม้ก็ยังอยู่
มันไม่ต้องแตกวันนี้เขาจะกินแตกก็ได้แล้วเหรอ
มันยังฮ้อนลูกกินยังบ่ได้ ถ้วยน้อยก็บ่เอาขึ้นมา ซื้อลูกชิ้นถุงหนึ่งพี่น้องโดนๆซื้อสู่ลูกกินถุงหนึ่งเนาะถุงละ70 บาท เดือนละเทื่อว่าซั่นซะ โอ้ยกูลืม ว่ามีน้ำจิ้มนะหั่นนะ
ขอบอกแม่คนละได้เดี๋ยวแม่จะไปกินนะ
มันดวงแก้ว
เออบ่เป็นหยังดอกลูก ฝนก็มาอีกแล้วพี่น้องขวบเก่าเนาะ แต่ว่าเมื่อวานมันสิมาเว้นกว่านี้พี่น้อง โอ้ นี่แหละเฮาลอกไล่นี่แหละเพราะว่าเฮานอนซึ่งนี่พี่น้องหลังห้องน้ำ
แม่คนต้องแก้บ้านเฮามาบ้านนะบ้านที่ป่วยมาแล้วนี่โคตรใจ มันเรียกว่าจะจำโกงมันจะได้เอาของพวกเขารัก
บ้านเจตวนบ่มีฝนเมื่อวาน
คนละนี่โคตรในตอนดึก
จน ต้นเด็กยังมีฝนอีตวนบ้านอีตวนนะ
แค่โต้ไปหามันนะพ้นโต้แม่ตรวจพ้นอยู่ใจเรียกงูอ่ะ
เฮ้ย กันกะวี่กะบีนั่นนะมาเอิ้นเตรียมรถเฮ้ยรถไถ
อ๋อ
ไปขาดไปท้ายซอยลุงบ่เขาจ้างคนงานต่างหากละ
ได้ก็
ได้หรอวะ
แล้ววันกันน่ะ
เออ บอกแล้วไอ้แคทเสร็จบอกแล้วไปหายมือหนึ่งมือฮื้อจากไปน่าน พออีเขียว เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้เด้อขอบคุณคุณพี่คนสวยทางฝั่งไทยเนาะแล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์คำติชมเด้อ
พ้นโต๊ะกว่าแห้งเล่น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  แม่โตมาเล่นเล่นเล่นสุดท้าย
ขอบคุณคุณพี่คนสวยที่หาเงินมาซื้อหน่อไม้นำสาวซุยเนาะสาวซุยเอาข้าวมาให้กินแล้วก็ขอบใจหลานสาวหลายๆเนาะ ผิดพลาดประการใดในคลิปใดก็ครับขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ฟ้าก็ฮ้องฝนก็ตกพี่น้องฟ้าก็แมบเหลื่อมเฮาก็สิเก็บภาพบรรยากาศเพียงส่ำนี้เด้อ ฝากเป็นกำลังใจนี่เด้อพี่น้องเด้อ